สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกๆคนนะคะสำหรับชั่วโมงนี้พบกับคุณ Kruchaya นิตในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ เราจะมาต่อเนื่องจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ เรื่องระบบย่อยอาหารนะคะจำได้ไหมคุณครูบอกว่าคุณครูจะพานักเรียนอภิปรายนะคะ เรื่องระบบย่อยอาหาร หลังจากที่เราได้อ่านการ์ตูนลีมอนผจญภัยไปแล้วนะคะ เรามาดูผลการอภิปรายกันนะคะ จาก การที่เราได้ ไป ผจญภัยกับลีมอนนะคะ เราก็ได้เห็นว่าระบบย่อยอาหารมีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะก็คือปากของเรานั่นเองนะคะ ลักษณะของปากเป็นยังไงคะ ก็คือเป็นช่องมีริมฝีปากบนและ ล่างนะคะ มีลิ้นและฟันอยู่ภายใน หน้าที่ของปากคืออะไรคะ ก็เป็นทางเข้าของอาหารนะคะ มีฟันนะคะสำหรับตัดสับอาหารให้มีขนาดเล็ก มีลิ้นตะล่อมคลุกเคล้าอาหารกับน้ำลาย และในน้ำลายก็มีเอนไซม์ช่วยย่อยคาร์โบไฮเดรตนั่นเองนะคะ ต่อจากปากนะคะก็ไปที่หลอดอาหารค่ะ หลอดอาหารมีลักษณะเป็นท่อตรงนะคะ ยาวจากปากไปจนถึงกระเพาะอาหารนะคะ หน้าที่ก็คือบีบและคลายเพื่อดันก้อนอาหารให้เคลื่อนลงสู่กระเพาะอาหารนั่นเองนะคะ จากหลอดอาหารแล้วไปที่กระเพาะอาหารค่ะ กระเพาะอาหารมีลักษณะเป็นถุงนะคะ ผนังด้านในมีลักษณะเป็นคลื่นนะคะทำหน้าที่ย่อยโปรตีนนะคะ โดยใช้เอนไซม์และกรดเกลือนั่นเองนะคะ ทีนี้ พอจากกระเพาะอาหารก็ไปที่ลำไส้เล็กนะคะ ลำไส้เล็กมีลักษณะเป็นอย่างไร ก็เป็นท่อยาวขดไปมา ผนังด้านในตะปุ่มตะป่ำคล้ายนิ้วมือนะคะ หน้าที่ของลำไส้เล็กก็คือย่อยคาร์โบไฮเดรต โปรตีนไขมันนะคะ โดยเอนไซม์ที่ลำไส้เล็กสร้างขึ้นเอง และจากตับอ่อนนะคะ โดยมีน้ำดีจากตับมาช่วยทำให้ไขมันแตกตัว นอกจากนี้ยังทำหน้าที่ดูดซึมสารอาหารทุกประเภทด้วยนะคะ ทีนี้ตับค่ะ ตับนะคะ ลักษณะก็คือเป็นอวัยวะที่มีขนาดใหญ่ หน้าที่ของตับก็คือสร้างน้ำดีนะคะ ไปเก็บที่ถุงน้ำดี และก็ส่งไปยังลำไส้เล็กนะคะ น้ำดีจะช่วยทำให้ไขมันแตกตัวนั่นเอง ตับแล้วก็ไปที่ตับอ่อนค่ะ ตับอ่อนมีลักษณะเป็นอวัยวะรูปร่างเรียวยาวนะคะ หน้าที่ของตับอ่อนก็คือสร้างเอนไซม์ส่งไปยังลำไส้เล็ก เพื่อย่อยสารอาหารนั่นเองนะคะ จากลำไส้เล็กนะคะ จากตับแล้วตับอ่อนไปแล้วก็ไปที่ลำไส้ใหญ่ค่ะ ลำไส้ใหญ่นะคะ มีลักษณะเป็นท่อท่อขนาดใหญ่ แต่สั้นกว่าลำไส้เล็กนะคะ หน้าที่ของลำไส้ใหญ่ก็คือดูดซึมเกลือแร่และน้ำนะคะ บีบตัวส่งกากอาหารไปยังทวารหนักนั่นเอง ทีนี้ หลังจากที่ ลำไส้ใหญ่บีบอัดมาที่ทวารหนักแล้วนะคะ ทวารหนักนะคะก็มีลักษณะเป็นช่องเปิดอยู่ส่วนปลายสุดนะคะของทางเดินอาหารนะคะ หน้าที่ของทวารหนักก็คือบีบตัวขับกากอาหารออกนอกร่างกายนอกร่างกายนะคะ หรือที่เราเรียกว่าอุจจาระนั่นเองนะคะ สรุปนะคะระบบย่อยอาหารนะคะก็มาจากปากลิ้นฟันใช่ไหมคะเป็นอันดับแรกแล้วก็มายังหลอดอาหารกระเพาะอาหารลำไส้เล็กนะคะซึ่งลำไส้เล็กก็จะมีตับอ่อนนะคะสร้างน้ำย่อยแล้วก็ตับนะคะสร้างน้ำดีนะคะเพื่อช่วยให้ไขมันแตกตัวนะคะแล้วก็จากลำไส้เล็กก็มาที่ลำไส้ใหญ่ลำไส้ใหญ่ก็ส่งต่อไปที่ทวารหนักนั่นเองนะคะ อ่าทีนี้ให้นักเรียนนะคะ ทำกิจกรรมที่สองระบบย่อยอาหารทำงานยังไงนะคะโดยมีจุดประสงค์ก็คือให้เรารวบรวมข้อมูลนะคะจากการแล้วก็สร้างแบบจำลองนะคะเพื่อบรรยายหน้าที่ของอวัยวะต่างๆในระบบย่อยอาหารนะคะจากการ์ตูนเรื่องลีมอนผจญภัยที่คุณครูได้พาเราอ่านไปแล้วนะคะแล้วก็เขียนแผนภาพแสดงเส้นทางการย่อยการดูดซึมนะคะแล้วก็อภิปรายลักษณะหน้าที่อวัยวะต่างๆเหมือนที่คุณครูได้เล่าให้เราให้ฟังไปนะคะอันนี้ก็คือให้เราบันทึกแผนภาพเส้นทางการย่อยอาหารไปก่อนจำได้ไหมคะเริ่มที่ไหนไปที่ไหนนะคะแค่เขียนตัวหนังสือนะคะหรือใครสะดวกจะวาดภาพก็วาดนะคะ อ่า ทีนี้ก็คือตรงนี้คือตารางอภิปรายนะคะให้เรานะคะใส่ลงไปลำดับที่หนึ่งนะคะเริ่มจากที่ไหนเริ่มจากที่ปากใช่ไหมคะลำดับที่หนึ่งชื่ออวัยวะปากมีลักษณะเป็นอย่างไรทำหน้าที่อะไรนั่นเองไล่ลงมาเรื่อยๆเหมือนที่คุณครูได้อภิปรายให้เราฟังเมื่อต้นชั่วโมงนะคะไม่ยากใช่ไหมคะถ้าจำไม่ได้ก็คลิกกลับไปดูใหม่นะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูขอจบคลิปการอภิปรายเรื่องระบบย่อยอาหารไว้เพียงเท่านี้นะคะพบเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าคลิปหน้าชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ